สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มีขนมหวานสำหรับช่วงเทศกาลกินเจมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูขนมถ้วยฟูค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องรอหมักแป้งนะคะ ขนมที่ได้ก็นุ่มฟูข้ามคืนค่ะ ก็มาพร้อมกับการคำนวณต้นทุนให้อีกเช่นเคยนะคะ เผื่อไว้เป็นไอเดียในการทำกินหรือทำขายค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะใช้น้ำตาลโอทึงหรือว่าน้ำตาลเฉาก๊วยที่หลายๆคนคุ้นเคยกันนะคะจำนวน 120 กรัมค่ะนำมาละลายด้วยน้ำร้อนจำนวน 100 กรัมค่ะ ก็ใช้ตะกร้อมือตีให้น้ำตาลละลายให้หมดนะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่รีบก็สามารถแช่น้ำตาลไว้ได้ก่อนค่ะแล้วค่อยมาตีนะคะ ตัวน้ำตาลเขาก็จะละลายได้ง่ายขึ้นค่ะ พอได้แล้วจากนี้ก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะจำนวน 160 กรัม ก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะร่อนตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะจำนวน 200 กรัม ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า 50 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชาครึ่ง แล้วก็เบกกิ้งโซดาอีก 1 ช้อนชาค่ะ เกลือป่นเศษ1/4 ช้อนชา เสร็จแล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะ ค่ะพอเข้ากันดีแล้วจากนี้เราก็จะใส่ตัวน้ำมันรำข้าวลงไปค่ะจำนวน 40 กรัม ก็คนต่อให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แป้งเหลวประมาณนี้นะคะ จากนี้เราก็จะไปตักใส่พิมพ์แล้วก็เตรียมนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับพิมพ์ที่ใช้วันนี้ก็เป็นพิมพ์ขันข้าวเบอร์ 8 นะคะ แล้วก็กระดาษรองอบค่ะเบอร์ 3219 ค่ะ สูตรนี้ส่วนตัวก็ตักได้ทั้งหมด 9 ถ้วยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็นำมานึ่งในน้ำเดือดเป็นเวลา 15 นาทีหรือจนขนมสุกค่ะ ครบเวลาแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ เราก็จะเอาขนมออกจากพิมพ์เลยนะคะ ป้องกันก้นขนมแฉะค่ะ จากนี้ก็วางพักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูเนื้อด้านในกันค่ะ ค่ะเราก็พักจนเย็นสนิทแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวขนมของเราก็มีความฟูนุ่มแบบนี้เลยนะคะ ทิ้งไว้ข้ามคืนก็ยังนุ่มอยู่ค่ะ ค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูต้นทุนขนมกันบ้างนะคะสำหรับต้นทุนขนม 1 ชิ้นรวมถ้วยกระดาษนะคะ ก็จะอยู่ที่ชิ้นละ 3 บาท 3 สตางค์ค่ะ ส่วนราคาขายที่เหมาะสมนะคะ ก็สามารถขายได้ตั้งแต่ชิ้นละ 6-12 บาทนะคะ ซึ่งยังไงเพื่อนๆก็ต้องไปลองคำนวณต้นทุนเป็นของตัวเองกันอีกทีนึงด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ครัวบ้านหนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ